จากกรณีดราม่าคลิปเสียงของอาจารย์อุ๋ยชนิษฐาสัตย์ซื่อหมอดูชื่อดังที่พูดจาพาดพิงถึงคู่รักคนดังอย่างนุ่นวรนุชและสามีต๊อดปิติภิรมย์ภักดีพร้อมกับมีการแอบอ้างว่านุ่นใช้ของจากอาจารย์อุ๋ยเพื่อให้ประสบความสำเร็จและทำให้สามีรักสามีหลงทำให้ต๊อดและนุ่นตัดสินใจดำเนินคดีกับอาจารย์อุ๋ยโดยแต่งตั้งให้ทนายแก้วเป็นทนายความโดยในรายการโหนกระแสเมื่อวานนี้ครับพี่หนุ่มกรรชัยได้สอบถามทนายแก้วดรมนชัยจงไกรรัตนกุลถึงกระแสข่าวที่นุ่นและต๊อดจะฟ้องอาจารย์อุ๋ยเป็นเรื่องจริงหรือไม่ซึ่งทนายแก้วยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงโดยบอกว่าในฐานะผู้รับมอบอำนาจและทนายความของคุณต๊อดคุณนุ่นดำเนินการร่างฟ้องเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วกำลังพิจารณาค่าเสียหายส่วนแพ่งว่าจะเรียกร้องค่าเสียหายเท่าไหร่อยู่เพื่อให้ดูเรื่องงบการเงินรายการของคุณต๊อดเองบัญชีรับจ่ายเพื่อให้ศาลพิจารณาว่าเขาเสียหายกับชื่อเสียงเท่าไหร่การเอาชื่อไปอ้างมันไม่ถูกต้องเขาไม่ได้ประสงค์จะไปเช่าของหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อทำให้บุคคลเข้าใจว่าผัวรักผัวหลงการที่เขาได้ทรัพย์สินจากสามีต่างๆนานามันเป็นในเชิงธุรกิจอยู่แล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับไสยศาสตร์หรือเรื่องดวงอย่างที่อาจารย์คนนี้ไปพูดเลยหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาโทษสามปีครับมีหลายกรรมที่เขาพูดมีหลายคลิป สามถึงสี่ คลิปตอนนี้กำลังไล่ดูอยู่คิดว่าน่าจะ สองถึงสาม กรรมพยานหลักฐานมีครบหมดแล้วผมประสานงานกับคนที่ไปคุยกับอาจารย์อุ๋ยเขาให้ชื่อสกุลเรียบร้อยมีทั้งแชทคุยมีทั้งข้อความผู้เสียหายรายอื่นที่เขาไปกล่าวอ้างมีดาราดังๆอีกหลายท่านอยากแนะนำสำหรับนักแสดงต้องแจ้งความเพื่อรักษาสิทธิ์ไม่งั้นก็จะกลายเป็นว่าคุณรู้แล้วแต่คุณปล่อยปละละเลย ทนายแก้วบอกว่าน่าจะมีการยื่นฟ้องกันในวันจันทร์ถึงอังคารนี้คุณต๊อดเองมองว่าเรื่องขอโทษคงเกินจุดนั้นไปแล้วเพราะเขาพูดหลายครั้งทางครอบครัวสามีคุณนุ่นเขาไม่ยอมตอนแรกคุณนุ่นเนี่ยอยากให้เขียนจดหมายขอโทษแต่ตัวสามีอย่างคุณต๊อดรู้สึกว่าเกินความเป็นครอบครัวเขาแล้วล้ำเส้นคุณต๊อดเขาเลยบอกว่าพี่แก้วงั้นก็ฟ้องเลยให้ผมเซ็นรับมอบอำนาจสู้ไปครับ ขณะที่ล่าสุดครับเรื่องนี้ก็มีความคืบหน้านะครับโดยในเพจท่านเปาออกมาโพสต์ข้อความล่าสุดเลยบอกว่าหูยทนายแก้วเผยนุ่นต๊อดฟ้องเรียกค่าเสียหายจากหมอดูคนดังคนละสิบล้านบาทเท่ากับงานนี้ยี่สิบล้านบาท